ขตกรุงเทพมหานครเขตตัวเมืองกรุงเทพมหานคร ถนนเส้นนี้ตัดใหม่เพิ่งแล้วเสร็จเมื่อ2 ปี 2 ปีที่แล้วเพิ่งเปิดใช้บริการใน2 ปีที่แล้วนี่เอง เพิ่มความสะดวกสบาย ในการเดินทางให้กับประชาชนได้ มากโขอยู่ เป็นอีกทางเลือก หนึ่งสำหรับคน เดินทาง เพื่อที่จะเข้าไปทำงานใน เขตเมือง ที่เรียกเขตเมืองเพราะว่าในเขตโซนด้านนอกที่เป็นเขตมีนบุรีหนองจอกอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นเขต โซนนอกเมือง เขาเรียกว่า กรุงเทพ นอกเมือง นะครับ ที่จะเป็นโซนอยู่ แถวสุด ก็ให้ดูบรรยากาศ ตอนเช้าไปก่อนนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ถนนยามค่ำคืน นี่แหละคือจะเป็นสาเหตุทำไมต้องออกบ้านแต่เช้าก็อย่างนี้แหละครับเพราะว่าถนนจะโล่ง เดินทางประมาณสัก20 นาที25 นาทีก็ถึงแล้ว ช่วงนี้ เพิ่งจะเริ่มหัดทำก็จะทำเป็นวิดีโอ ก็จะทำเป็นวิดีโอสั้นๆประมาณสัก8 นาที9 นาที นะครับ ก็วิดีโอเพื่อที่จะลง YouTube ดูเป็น สั้นๆสัก 8-9 นาที10 นาทีบางตอนอาจบางช่วงอาจจะเป็น10 นาที อะไรประมาณนี้ครับ สะพานข้าม ทาง มอเตอร์เวย์บางปะอิน บางปะอินชลบุรี บางปะอินชลบุรี ถนนเส้นนี้คือถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่กรุงเทพกรีฑา มีพระจันทร์อยู่ข้างหน้า แต่ว่า มองเห็นไหมครับ มีพระจันทร์อยู่ตรงมีพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็ เมฆเยอะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ป๋าดากฟอร์จูเนอร์ก็อาจจะพูดทั้งภาษากลางแล้วก็ภาษาอีสานเพราะโดยพื้นเพเป็นคนอีสานก็อาจจะมีสลับซับก็อาจจะมีสลับ แซมแซม แซมแซมไปมั่ง เพื่อ ความบันเทิง นะครับ ซ้ายมือมันจะเป็นทางเข้าไปนี่ซอยด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น ทางที่จะไป หมู่บ้านนักกีฬาสมัยก่อน เขาถึงเรียกว่าถนนกรุงเทพกรีฑาเป็นหมู่บ้านนักกีฬา สมัยพ.ศ.เท่าไหร่แอดจำไม่ได้ เห็นเขาเรียกกันอย่างนั้น วิ่งไปนี่ก็จะเป็น ลงอุโมงค์แยกกรุงเทพกรีฑาเพื่อที่จะ ขึ้นไป ตรงขึ้นไปก็จะไป ราม มรามคำแหง มรามคำแหงแต่จะผ่านด้านหลังมรามคำแหง ผ่านด้านหน้า มหาวิทยาลัยเอแบค แต่ว่าช่วง มันมืดๆมันก็มองไม่เห็นแล้วครับแล้วก็พูดให้ทราบ ลอดอุโมงค์ ขึ้นอุโมงค์ ตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นถนนศรีนครินทร์ บางกะปิ แยกลำสาลี ไป ออก เส้น ทาง บางนาตราด เส้นทางบางออกทะลุเส้นทางบางนาตราด ก็จะผ่านซีคอนสแควร์ผ่าน แหล่งช้อปปิ้งแหล่งท่องเที่ยว หลายที่เหมือนกัน นะครับ อันนี้เราก็จะไป ขึ้นสะพานข้ามแยก ข้ามถนนศรีนครินทร์ เพื่อที่จะลงไปหลัง มรามคำแหงผ่านเข้าไป ด้านใน เหมือนฝนจะตกเมฆเยอะ ตกตอนเช้านะคนเขาทำงานก็ลำบากกัน กลางวันมีทั้งวันไม่ตก จะมาตกกันตอนเช้า ไอ้คนที่มีรถขับมันก็โอเคมันก็ดีไปแต่คนที่ ต้องเดินเท้าต้องเดินขึ้นรถเมล์รถไฟนั่งมอเตอร์ไซค์มันลำบาก นี่เราผ่านเข้ามาแล้วครับ ทะลุมาจากหลังรามแล้ว ซึ่งเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางประจำสำหรับ เดินทางเข้ามาทำงาน ภาษาอีสานบ้านๆเพิ่นบอกว่า ดักตีหัวได้โลดมาซุมื้อละเส้นนี้เพิ่นว่า รดน้ำต้นไม้ของกทม ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น มหาวิทยาลัย ABAC ด้านซ้ายมือนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัย ABAC ซ้ายมือของ แอดที่กำลังขับรถอยู่ตอนนี้ ตรงเข้ามานี่ก็จะเป็น มหาวิทยาลัยรามคำแหง ตรงเข้าไปนี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหง ซ้ายมือเอ้ยขวามือ ขวามือนี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหงการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ สนามราชมังคลา มองเห็นลิบๆมองเห็นอยู่โน่นตลาดสนามราชมังคลา ช่วงเช้าเนี่ยก็อย่างนี้เลยครับรถมันโล่ง ธรรมดาที่สายๆนี่ก็หนึบ แล้วถนนเส้นนี้เพราะว่าเป็นถนนเลนสวน ไม่สามารถที่จะขยายถนนได้ ขวามือก็จะเป็นรามคำแหง